สวัสดีครับ อันนี้เราก็อยู่กับช่องงานออนไลน์ aot ร้อย V.1 นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ คลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อแนะนำสินค้านะครับ ไม่ได้ชักชวนเรื่องการลงทุนแต่อย่างใดการลงทุนมีความเสี่ยงนะ อันนี้เราก็อยู่กับข่าวคริปโต สองพันยี่สิบสาม ใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์สมัครสมัครกันเยอะๆนะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็น อี พี ที่ สี่สิบสอง นะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นข่าวนะ เฟดก็ประกาศขึ้นดอกเบี้ยนะ อ่า อีก ศูนย์จุดสองห้า เป็น สี่จุดเจ็ดห้า นะ ก็ ก็ทำให้ตลาดคริปโตขึ้นอย่างรุนแรงก็ขึ้นช่วงประมาณตีสามครึ่งนะ โอ้โห แบบขึ้นแบบระเบิดระเบ้อนะ อ่า มาดูกันสักเล็กน้อยนะ ก็หลังจากที่แบบ หืม แบบเหมือนกับว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ย มันก็แบบ หืม หลอกกินวันรายวันเลยนะ ขึ้นลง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  หืม แล้วก็แบบว่าไอ้นี่เนี่ยนะ ทะลักขึ้นไปเลยนะ อ่า ก็เมื่อคืนก็โอ้โหแบบ หืม คิดว่าจะตลาดร่วงแล้วผมก็ขายบางตัวไปนะ แต่ก็ถือว่าไม่เป็นไรนะ แต่เราก็ไม่ได้ขายทั้งหมดนะ ขายเก็บตัวหลักๆไว้นะ อ่า กูรูก็ทายผิดบ้างถูกบ้าง บาง บางคนนะ ส่วนใหญ่จะทายผิดนะ อ่ะ ก็ว่ากันไปนะครับ อ่า ขึ้นอยู่นะ อ่ะ ตอนนี้ก็ บี ที ซี ก็ยืนแถวๆ สองหมื่นสามพันเจ็ดร้อย นะ เกือบ เกือบ เกือบจะถึง สองหมื่นสี่พัน นะ เอ้ย ก็นี่ก็ถือว่าเป็นครั้งที่สามนะ ตั้งแต่เป็นต้นปีมานะ ก็ หืม ไปแบบ แบบจะทะลุเนี่ย นี่ หนึ่ง สอง สาม จริงๆนะ ตั้งแต่เข้าเดือนมกราสองพันยี่สิบนะ อ่า สองพันยี่สิบสาม นะครับ อ่า ครั้งที่สามไม่รู้ว่าจะทะลุได้หรือเปล่านะ หรือล่วงอีกนะ ก็ต้องรอ แต่ว่าแม่นน่าจะขึ้นได้นะ อ่ะ จะต้องรอดูก่อน อ่ะ โอเค ไปดูกัน อ่ะ วันนี้ก็ บี ที ซี นะ อันดับหนึ่ง Bitcoin อยู่ที่ สองหมื่นสามพันเจ็ดร้อยห้าสิบสอง นะ บวก สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ Ethereum เนี่ยก็อันดับสองที่ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบเก้า บวก สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ Dogecoin อันดับสามนะ อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์เก้าสี่ โอ้โห ก็ขึ้นอยู่นะ แต่วันนี้ก็คือเขาขึ้นไปแรงวันก่อนอะ มันก็เห็นเป็นลบๆแดงๆนะ ก็ เอ พี ก็ยังแข็งนะ เหมือนจะล่วงไป สิบหก ก็ไต่ขึ้นมา สิบแปด ได้แข็งจริงๆกันอยู่ อันดับสี่ก็บวก เจ็ดจุดห้าห้า เอ็กซ์ อาร์ พี เป็นอันดับห้านะ ราคา ศูนย์จุดสี่หนึ่งสี่เจ็ด นะ บวก หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ โซลาเนียมก็ โอ้โห เมื่อวานเห็น ยี่สิบหก ก็แข็งๆอยู่นะ แต่คิดว่ามันน่าจะไปได้นะ ตลาดไป โซลาเนียมก็น่าจะไป เราอยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดเก้าเก้า บวก สี่จุดสามเก้า โอ้โห ไลท์คอยเนี่ยทะลุ หนึ่ง ดอลลาร์แล้วนะ โอ้โห แข็งมาก ไลท์คอย อันดับเจ็ดนะ หนึ่งร้อยหนึ่ง ดอลลาร์จุดสองสี่ นะ บวก เจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ บี เอ็น บี นี่ก็ โอ้โห เกือบ สามร้อยยี่สิบ นะ อยู่ที่ ตอนนี้อยู่ที่ สามร้อยสิบเจ็ดจุดแปดศูนย์ นะ บวก หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เมติกนี่ก็ โอ้โห Hard Fork อัปเกรดระบบนะเขาเขาบอกว่าจะไปสองนะก็อาจจะไปได้นะตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งเก้าบวก เจ็ดจุดเก้า นะ หาเอเวอเรสต์นะอ่าแล้ววันนี้ก็จะมีแบบนะเหรียญ บวกเมื่อวาน <laughs> ช่องนี้เดียววันนี้ก็เป็นวันใหม่เอ้ยตัวนี้โอ้ โอ พี เนี่ยโอ้ขึ้นสูงมากเลยนะแล้วก็ ไอ เอ็ม เอ ซี ไอ ซี เนี่ยก็สูงอยู่นะหลายตัวไอตัวนี้ด้วยนะโหก็ขึ้นตึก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 นะแต่ก็ ไม่ได้เล่นนะพวกนี้นะ ไม่รู้จักก็เลยไม่เล่นนะต้องดู โอ พี หน่อย โอ พี ก็ขึ้นขึ้นลงลงหลายรอบแล้วนะ อ่า อ่ะ future นะก็เป็น A M A G I C นะอ่า โอ พี นะอ่า ไอ เอ็น เจ นะอ่าก็หลายๆตัวนะก็โอ้กาล่าก็กาล่าก็ นะ ขวัญใจ เอฟ ซี นะ ลองจากกลุ่มกาล่าเนี่ยน่าจะลองจากกลุ่มอ่าไทยบิตคอยขับนะไทยบิตคอยขับมี สองแสนแปด นะกาล่ามีแสนแสนหนึ่งพันหรือเปล่านะโหเยอะอยู่นะเมื่อก่อนบอมคริปโตนะแต่ที่บอมคริปโตไปแล้วขายไปหมดแล้ว กลุ่มเจ๊งละอ่าก็ top coin ก็เป็น โอ พี เป็นอะตอมวันนี้อะตอมก็บวกมาสิบแล้วก็ เอฟ ไอ แอล นะโอ้ขึ้นหลายวันเห็นเมื่อก่อนอยู่ดอลลาร์กว่าๆก็โอ้ไลท์คอยไปสาม ศูนย์จุดสามแล้วหรอแรงมากเลยไลท์คอยนะ อ่าแล้วก็หลายๆตัว M A N M A N A นะอ่าแล้วก็ เอ พี ที นะก็จะประมาณนี้นะสำหรับวันนี้ตลาดร้อนแรงมากนะ อ่าก็ระมัดระวังกันด้วยใครจะซื้อก็ซื้อขายก็ขายนะครับโอเค อ่ะขายของกันสักน้อยใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์สมัคร Binance กระดานเทรดอันดับหนึ่งของโลกนะขวัญใจทั่วโลกและชาวไทยสมัครหนึ่งนาทีแล้วก็ ยืนยันตัวตนสามสิบนาทีความน่าเชื่อถือสูงใครไม่มีก็สมัครได้ okx นะก็เปิดมานานกว่า Binance นะนี่เปิดมาประมาณแปดปีเก้าปีอ่า Binance ก็เปิดมาสี่ปีเศษห้าปีนะอ่า ก็ มีเทรดขั้นต่ำ ศูนย์จุดหนึ่ง หรือต่ำกว่านั้นนะก็แล้วก็เป็น earn เหรียญฝากเหรียญรับผลตอบแทนอย่างฝาก Ethereum ฝาก Bitcoin ฝาก ไว้นะก็รับผลตอบแทนความเสี่ยงก็ต่ำอยู่นะแต่ก็ยังมีความเสี่ยงอยู่แล้วก็ KuCoin นะปล่อยกู้ margin สูงนะก็อย่าง Binance นะเริ่มปรับเป็น สาม เอ็กซ์ ห้า เอ็กซ์ แต่ว่า KuCoin เนี่ยก็ยังปรับ สูงอยู่นะเช่นเดียวกับ okx นะ ที่กู้สูงมากนะอ่าแล้วก็ เกต ดอท ไอ โอ เป็นต้นน้ำนะเป็นถือว่าต้นต้นน้ำมีเหรียญเหรียญเล็กๆน้อยๆเยอะมากนะไปลองดูมี margin ให้เล่นสนุกสนุกมี pool ฟาร์มเหรียญ เค ยู บี Coin ก็มีนะ Bitkub Coin ก็สามารถฟาร์มได้นะฟาร์ม pool ได้นะสนใจสมัครแล้วก็ L Bank เป็นถือว่าเป็นโคตรของโคตรต้นน้ำเลยนะอาจจะมี สิบ เอ็กซ์ ห้า เอ็กซ์ หนึ่งร้อย เอ็กซ์ ก็ยังมีนะแต่ก็มีเหรียญเกลือก็มากนะโอเคต้องระมัดระวังเลยนะครับโอเคขอบคุณที่ติดตามและรับชมผิดพลาดประการใดก็ขอโทษเจอกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับข่าวคริปโต สองพันยี่สิบสอง ในช่องงานออนไลน์ออดรอย V.1 ครับเจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย